สวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับในเกม Minecraft นะครับหลังจากที่ไม่ได้อัดไป นานนะครับก็เนี่ย Minecraft สิบห้าวัน สิบห้าตอน นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาโหแม่ง โอเควันนี้ก็จะมาขุดเหมืองกันนะหลังจากที่ได้นาฬิกาแล้วโอ้โหมันจะแหลกเลยของมันวะเนี่ย มันกำลังโหลดแมปอยู่นะครับ ที่ผมจะไปขุดเหมืองเลยนะครับ เราต้องรีบนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าอะไรอะ มันมีเวลาแค่วันเดียวนะตอนนี้โอ้โหมันเกินเที่ยงเลยจะเที่ยงแล้วเนี่ยครับ อยู่ช่วงเช้านะครับเราต้องรีบไปนะครับ มีทอชอยู่นะครับอืม ผมไม่สามารถเล่น ศูนย์จุดสิบเอ็ด ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวคือ ผมตั้งโปรเจกต์ในคอมไว้หลายอย่างใช่ไหมแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยเห็นโปรเจกต์ในคอมผมนะเพราะว่า มันต้องใช้เวลาว่างจริงๆนะครับอืม นะครับเพราะว่าผมเล่นไปชั่วโมงนั้นโปรเจกต์ในคอมนะครับ อืมในในโทรศัพท์นี่ผมก็เล่นแค่ ยี่สิบสามสิบนาทีนะครับแค่นั้นแหละครับอืม ก็เลยแบบเลยถนัดจะอัดโปรเจกต์ในโทรศัพท์มากกว่าโปรเจกต์ในคอมมันต้องแบบ มันแบบมันทำมัน เวลาสะดวกทำไม่ค่อยมีนะครับอืม มาครัชโอเคเอ้ยค้างจัง ทำไมมันตก โอเคเราจะขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเจอถ้ำแล้วอุ้ยจะค้างเลย โอเคโอเคนะครับเราก็ วางทัชไว้ก่อนนะครับ อุ้ยแมงมุมนี่ไงเสียงที่ได้ยินตะกี้ ไม่มีดาบไม่มีเดือบเลยเนี่ย creeper มา อุ้ย creeper creeper มึงมึงตายโอ้โหชิบหายแล้วครับ เป่ง ตอนตอนนี้ผมขอเดินลงไปก่อนนะครับ creeper ถ้าเกิดมันเดินตามผมไปบึ้มนี้ชิบหายนะของหายหมดตัวนะครับ แป๊บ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 นะครับผมมีผมมีโอกาสนะครับที่เราจะปรับ difficulty นะครับ เพื่อเก็บของนะครับ เฮ้ยลาวาตรงนี้อ่ะมันตกไปในลาวาหรือเปล่า ขออย่าตกแล้วกันอุ้ยตกมาก็ดีนะครับ ตรงนู้นตรงนู้นนะครับ ไม่มีทางไหลไปตรงลาวานะครับผมว่า ไม่น่าจะไหลไปโอ้นี่ลาวานี่ว่า โอเคเรามาปรับ difficulty เพิ่มกันเถอะนะครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ เสียงอะไร นะครับ เคเคไม่มีอะไรนะครับ อาจจะเงียบนิดนึงตะกี้โอเคเมื่อกี้ได้เหล็กมาแล้วเราได้ทองเราเจอทองแล้วนะครับ เราปิดปิดทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้มืดเลย โอเคครับเราไปขุดหินเหล็กหินทองตรงนี้กันดีกว่านะครับ เป้าหมายที่ผมจะทำนั่นก็คืออุ้ยบ้าเอ้ย โอ้โห ลืมไปนะไปขุดตรงหินที่ <laughs> โอ้ยโง่เองนะครับ นะครับโอเค เยี่ยมมาก ทอง ชึบ โอเคเราก็ขุดไปเพื่ออะไรไม่รู้ทองแต่ว่าผมกะจะ สร้างบ้านนะครับ กะจะเอาเหล็กนะครับเราเหล็กเนี่ยไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันต้องทำอะไรที่ประทับใจให้ได้ก่อนจบนะครับ อุ้ย วันนี้เที่ยงแล้ว เที่ยงวันแล้วนะครับ เที่ยงวันแล้วเที่ยงวันแล้ว นะครับเราต้องขุดแร่ให้มากที่สุดนะครับ แล้วขึ้นให้ไปขึ้นไปบนบน บนสถานบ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 นให้ได้ก่อนนะครับบนบนคืออะไร ขึ้นไปข้างบนน่ะเออขึ้นไปบนบ้านให้ได้ก่อน จะหมดเวลานะครับ อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ ผมรีบรีบวันนี้วันลอยกระทงเนี่ยมีเสียงปุ้งปุ้งปังปังก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย นะครับโอเค ตอนนี้ผมก็จะนั่งผมก็จะกลับมาเล่นอาจจะ ไม่เล่นเกมในคอมนานหน่อยนะครับก็จะเล่นโปรเจกต์โทรศัพท์ ไปพลางๆนะครับก็ดูไปพลางๆก็ปกติอะไรเนาะอืมก็ก่อนจะมีคอมอะ คอมมันก็เล่นยากแต่มาทีก็คลิปสามสี่คลิปอะเออติดต่อกันสามสี่วันเลยนะครับก็ดีนะครับอืม นะครับ ผมว่าต่อไปจะกะจะเล่นในนี่อะไรวะ ลืมชื่อ Survival Game แล้วก็ อะไรครับ แล้วก็ Pixel World โอเค จะถ่ายทำอะไรเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวผมขุดฐานตรงนี้เสร็จแล้วเจอฐานอีกก็ไม่ขุดแล้วนะครับ ก็คือผมคิดว่าอะไรเป้าหมายผมว่าน่าจะทำบ้านให้เสร็จ แล้วก็ มีพื้นที่อยู่กินนะฟาร์มเฟิร์มอะไรเงี้ย นะครับอืม ทำแบบคนเขาคนธรรมดาก็ทำได้ไปในสิบห้าวันแหละ สิบห้าวันใน Minecraft แต่สิบห้า part ในโลกความจริงนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะว่าลอยกระทงผมไม่ว่างจริงอ่ะผมต้องมาอัดวันนี้วันลอยกระทงนะวันที่ยี่สิบห้านะครับอืม ความจริงเกิดจะไปไปเล่นเกมลอยกระทงอ่ะเกมพูดลอยกระทงนะแต่ว่า เดี๋ยวขอเล่นนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าพอมา part เดียวนะเราก็ไม่ได้ออกอีกเลยนะก็เลย รีบมาเล่นกันหน่อยนะครับอืม ผมจะรีบรีบจะหาทางนี้ก่อน หาทางขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ เกียร์ไม้ต่อไปก่อนจึ๊บจึ๊บ สามยา โอ้ ปิดไปเลยเออ ปิดไปอีกอ่าปิดไปเออปิดไปอีกปิดไป ปิดไปเออปิดไป ปิดไปนะครับปิดไป เป้าหมาย ทอชทอชวางไว้ ไม่ใช่ตรงนี้ เออ อืม รอนะครับรอ นี่เสียเวลาเนี่ย โอเคเรามาขุดแร่รอรอก่อนไม่ได้ดีกว่า ไม่ได้นี่หว่านะครับ ถ้าเกิดแร่มันโดนลาวามันจะสุกเหมือนตอนเนื้อโดนลาวาไหมครับ อุ้ยแมงแมงมุมตายไม่ใช่ ไอ้ข้างข่าว ไม่มีไม้ครับเมื่อกี้เผลอวางบล็อกไปแล้วนะครับ แค่ตรงนี้หมดนะครับนั่นไงหมดแล้ว ก็จะมืดนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้เราจะไปสำรวจต่อตรงนู้นนะครับ ชึ ใกล้มืดแล้วนะครับ โอเคมืดโคตร ไม้มีอยู่นี่บ่านะครับเรามาทำนี้ก่อนเนอะ ทอชมาหาว โอเคได้มันแปดอันโอ้โหตัวอะไรตี ไม่มีดาบเอ้ยมันฝรั่งทอดมันโหด ทอดมาจากไหนนะโอ้ตายแล้ว รับประทาน กันกินกินกินงำงำ กินสิ กินอีก โอเค ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ตรงนี้อะไรเนี่ย โอเคนะครับ โอเคนะมีหกอันแล้ว แล้วก็ยังมีโปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์ที่ออกมาแค่ไม่กี่ part แล้วผมไม่ได้ทำต่อนะครับ อุ้ยนี่มันหมดหมดทุกอย่างแล้วครับ กลับขึ้นบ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 ้านก่อนครับ สำรวจสำรวจได้แค่นี้นะครับเราจะไป ไปนี่กันได้เหล็กมาเท่าไหร่ได้แร่เท่าไหร่ห้าหก โคตรน้อยเลย นะครับนะครับเออ ขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไปดิขึ้นไปเอ้ยขึ้นไปเออ ขึ้นไปเอ้ยขึ้นไปเออขึ้นไป ขึ้นไป นะครับโอเคตรงนี้นะครับเหลือตรงนี้ด้วยนี่หว่าลืม มันมีทอสมาจากไหนเนี่ยทอสมันวน อ๋อ หรือเปล่า หรือเปล่า บอกสิว่าใช่ นี่ใช่จริงด้วยนะ โอเค ผมจะไปทำถังนะครับ อืม ขุดบ้างดีกว่านะครับ วางอย่างเดียวมันแปลกๆ โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนบ้าน เอ้ย ยังไม่หมดดีกว่า ยังเหลือข้างบนนะครับ ตอนนี้จะมืดแล้วนะครับ โลก โลกในโลกนะครับ ถือว่ามืด ข้างบ้านเขาคุยอะไรกันไม่รู้นะครับ ช่วงลอยกระทงนี้มันแบบเขาห้ามโคมลอยใช่ไหมตอนนี้ คือช่วงลอยกระทงนี่ช่วงสุงสิงนะครับ แล้วก็ คือผมผมผมไม่ได้อะไรนะครับ คือแบบ มันมันแบบ ตำรวจก็ไปดูคนไปจับโคมลอยกันหมดนะก็ยังมีคนแดกยาบ้านะครับ นะครับนะครับ แถวบ้านผมนี่มันก็เป็นที่เปล่าเปลี่ยวนะ มันก็ เลยมีเยอะหน่อยนะเอ้ยเอ้ย คิปปี้อีกแล้ว ตีดิเอ้ยตีแล้ว แต่เหลือคิปปี้ คิปปี้มอนสตูเฮ้ยโอ้โหโคตร โคตรอันตรธาน แม่งตายหมดแล้ว โชคดีมันไม่ไหลมาพร้อมลาวานะเนี่ย ทอชหมดนะครับ แต่เรา ผมขอขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ ขอขึ้นไปก่อน นี่มันยังเพิ่งมืดเอง เวลาเหลือเยอะ เสียงอะไรเนี่ย โอเคเรามาปึ๊บนะครับ อุ้ยมันลงกว้าง เจอสเกลตัน ลืมลืมกินข้าว ถอยหลังไปไปกินข้าวไป โอเค โอเคนะครับ ปีดปีด โอเค นะครับ จะจุดพลุอะไรเยอะแยะเนี่ย ห้ามโคมลอยแล้วยังจะจุดพลุเล่นกันปังปังปังโครมโครมโครมอีกนะดัง แต่ก็ไม่เป็นไรนะช่างมันนะก็ถือว่าแบบงานเทศกาลเนี่ย หนึ่งหนึ่งพันปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งพันปีทุย มีทางไปต่อไอ้เหล็ก เฮ้ยจะเช้าแล้ว เดี๋ยวขอขุดเหล็กตรงนี้แล้วผมจะรีบกลับบ้านแล้วครับ ลืมลืมปิดเน็ตลืมปิดเน็ตขอโทษขอโทษโทษ ไม่เป็นไรแบบว่าใกล้จะจบแล้วเนี่ย มันช่วงลอยกระทงครับโอ้ยนอ ยี่สิบอะไรเนี่ย โอเคครับ ทำไมไม่มีเสียง เปิดตอนนี้ว่าอย่าเปิดดังไปนะครับตรงข้างบนมีเหล็กด้วย จะรีบขึ้นนะครับผมแหลกอะไรเนี่ย เฮ้ยแหลกอะไรอ่ะ ความจำไม่ได้เต็มอะไรเนี่ย ไป กลับกันเถอะ โอ้ย บุย บุยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อในภายภาคหลังนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องขึ้นขึ้นขึ้นถึงแล้วเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอเจอแล้ว โอเคครับ เจอบ้านแล้ว ใกล้เช้าแล้วนะครับอ๋อ แกะ แกะโอเคเราขอเหล็กกันหน่อยนะครับ เหล็ก แล้วก็นี่เก็บมานะครับแล้วก็นี่ไปแทน โอเค ในกล่องมีอะไรเก็บเก็บของ เก็บไปนะครับเก็บไป เก็บไป redstone มาทำไมเนี่ยมาได้มาตอนไหนวะเนี่ย redstone อ๋อไม่รู้เหมือนกัน ฟิน นี่ทองมาทำไมเนี่ย ลูกธนูเหล็ก มันฝรั่งเรามาทำฟาร์มดีกว่า บ้านยังสร้างไม่เสร็จครับ เรามาทำพั่วเลย พั่วมานะครับ ทำเพื่ออะไรไม่รู้ นะครับอยากทำ วิยะ นะครับ ดังดัง ดังดังอะไรอ่ะคือจะเช้าแล้วนะครับ ใกล้ครบวันแล้วโอ้โหใกล้จบแล้วนะครับคลิปนะครับ จบเร็วเหลือเกินวันนี้ ไม่เร็วอ่ะช้า คลิปที่แล้วมีมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับมันเลยกลายเป็นแบบปฐมบทกับปัจฉิมบทนะครับ เป็นปัญหาบ้านทางบ้านนะครับไม่มีอะไรครับ คือ ทำไงต่อขุดตรงนี้ อ่า โอเคครับ ใกล้สี่ร้อยซับแล้วตรงไหนวะเพิ่งจะร้อยสิบกว่านะครับก็อยาก ก็ยังก็เดี๋ยวใกล้พอหนึ่งพันซับนี่ จะฉลองนะ อยากบอกจะทำคลิปฉลองมานานแล้วนะเพิ่งจะมาบอกเวลานะครับโอเค เสียงพูดตรื้อตรื้อจริงๆนะครับ ก่อกวนนะครับ โอเคเช้าแล้วโอเคนะครับเช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนโอเคครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับก็ผมก็สวัสดีครับผมคือ locknas ครับผมจะไปไปในบัตรนบัตรนี้ผมก็ขอคุณแล้วก็ก่อนจบผมก็ขอตัดเหล็กเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอะไรวะลืมชื่อกรรไกรกรรไกรนะครับกรรไกรเพื่อที่จะเอากรรไกรนะกรรไกรเนี่ยไปตัดขนแกะที่ยืนอยู่ตรงนู้นตรงนู้นเหรอ เอาขนแกะแกะเดี๋ยวไปตรงนู้นเหรอโอเคก็ได้ได้ไม่ใช่ดิกดแกะตรงนี้นะครับ ผมจะทำที่นอนนะครับอืม โอเคนะครับได้มาสามอันนะผมสามารถทำที่นอนครับ ทำเพื่ออะไรวะลืมเลยเออ มันต้องใช้เวลาหนึ่งวันเลยนี่ว่า โอเคครับก็วางไว้เลยแล้วกันทำให้มันเหมือนบ้านที่สุดนะพะจุดประสงค์ก็คือการทำบ้านโอเคก็ออกออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินเวลาก่อน โอเคครับก็จุดประสงค์ของซีรีส์นี้ก็คือการทำบ้าน นะครับก็ ภายในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ